น้ำโขงไหลลงบ่เคยขาดสาย สองฝั่งลาวไทย สายใยสองใจฮักมั่น ฝากเสียงเพลงนี้ด้วยไมตรีใจฮักผูกพัน ส่งใจข้ามฟังถึงกันสาวเมืองสวรรค์คนงามบ้านนา เมืองมุกดาหารมีสะพานเชื่อมอินโดจีน อยากบอกให้น้องได้ยิน ขออยู่พินได้โปรดเมตตา ผู้บ่าวเมืองไทยอยากฝากหัวใจได้บ่น้องลา เบิ่งแยงอ้ายในการดา หากมีเวลาสิไปหาเยี่ยมยาม คึดฮอดอีหลี ใจดวงนี้ห่วงหาทุกวัน แม้มีน้ำโขงขวางกั้น ฮักสาวสวรรค์พันเพ้อทุกยาม แซดไลน์เฟซหา อยากเห็นหน้าพูดคุยไต่ถาม อยากโดดน้ำโขงลอยข้าม ไปหาคนงามย่านชีวิตบ่ยัง วอนธาตุโพนดลใจให้ฮักสมหวัง วอนพระธาตุอีหัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองน้องนาง แม้สายน้ำโขงสิไหลลงเรื่อยไปวังวัง แต่หัวใจฮักอ้ายบ่จาง อยู่กับน้องนางไปจนวันตาย อยู่กับน้องนางไปจนวันตาย